สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เรามี สมาชิกจากพรรคประชาชนนะครับ คุณช่อพรรณิกากับคุณรังสิมันต์โรม แต่บังเอิญว่าทั้งสองท่านเนี่ยติดธุระก็เลยส่งตัวแทนมาเป็นคุณช่อเทียมกับคุณรังสิมันต์เทียม ต้องขอต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหหน้าเหมือนเป๊ะเลย พี่เริ่มจากช่อเทียมก่อน ช่อเทียมมีคนเขาบอกว่าเธอหน้าเหมือนกับช่อพรรณิกา
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแฟนคลับเขาปะ
เป็นแฟนคลับคุณช่ออยู่แล้วค่ะอันนี้
เคยเจอตัวจริงเขา
คือเคยเจอตัวจริงคุณช่อตอนที่หลัง พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งค่ะ ใช่
เราเป็นแฟนคลับเขาแสดงว่าเราเป็นหัวคะแนนให้กับพรรคประชาชนด้วยไหม
ตอนแรกที่เข้ามาทำตรงเนี้ยค่ะ มันเริ่มมาจาก TikTok เนาะก็คือพลอยก็เป็นหัวคะแนนธรรมชาติเพราะว่าเราอยากขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็เราอยากมีรัฐบาลที่เขาพร้อมจะทำงานด้วยนโยบายแบบ300นโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยเรื่องความจริงเราสนับสนุนมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่แล้วด้วยนะคะด้วยความที่มีความแบบชื่นชอบคุณช่อมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพอช่วงก้าวไกลเราก็อยากให้มันแบบโหเราต้องสู้ให้เต็มที่ในฐานะประชาชนคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการเป็นหัวคะแนนธรรมชาติซึ่งเราก็ใช้ช่องทาง TikTok อะไรเงี้ยค่ะใช่พอใช้ช่องทาง TikTok เนี่ยคนก็เข้ามาดูเป็นล้านๆเลยแล้วก็แบบมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงนั้นนะคะแล้วมันก็มีคนมา mention ในคอมเมนต์ว่าช่อเทียมแล้วก็แบบอะไรคือช่อเทียมคือเข้าใจว่ามันมีคุณช่ออยู่ใช่ไหมคะเพราะเราก็แบบสนับสนุนคุณช่ออยู่แต่แบบอะไรคือช่อเทียมก็เลยเข้าไปดูแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันมีธนาเทียมรังสิมันเทียมพี่เทียมคือมีคนที่หน้าเหมือนคุณธนาธรคุณโรมคุณพิธาเต็มไปหมดเลยแล้วแบบเฮ้ยมันมีแก๊งนี้อยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่ง เราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราจะใช้โอกาสนี้คือด้วยความที่ฝั่งธนาเทียมเนี่ยเขาก็จะเน้นตลกใช่ไหมคะสนุกสนานกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยหรือว่าเราแบบว่าจะกระโจนเข้าไปร่วมเล่นกับเขาด้วยเพื่อที่จะดึงความสนใจจากคนทุกแบบคนที่มีความสนใจในหลายๆแบบอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่การเมืองอย่างเดียวคือถ้าเราตลกปุ๊บคนจะสนใจในสิ่งที่เราพูดด้วยอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะลองดูลองแบบทำผมให้คล้ายๆแล้วก็แบบว่าใส่เสื้อผ้าที่เหมือนกับคุณช่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงหาเสียงมันจะมีแบบกาก้าวไกลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลยใส่ชุดอันนั้นนะคะแล้วก็ทำคลิปลงแล้วคนดูไป300,000กว่าแล้วทุกคนก็แบบเฮ้ยเหมือนพลอยก็ยังคิด เหมือนจริงๆหรออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราก็แบบไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นคุณช่อในฐานะที่แบบเขาเป็นไอดอลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็แบบจะเหมือนจริงๆหรอแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งการ
อืม
role play มันก็แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยแบบได้มีโอกาสมารู้จักกับรังสิมันต์เทียมพี่เทียมแล้วก็ธนาเทียมแล้วก็มาเป็นแก๊งก้าวสั้นกันตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วรังสิมันต์เทียมเนี่ยมาจากไหนอะทำไมอยู่ๆโผล่มาได้ไงแต่เหมือนนะตอนแรกแบบตกใจอยู่แว่นเวิร์ดก็เหมือนเป๊ะเลย
ครับผม
<laughs>
ครับผมรังสิมันต์เทียมพรรคประชาพร้อมชนแล้วกันครับ
อืมอืม
<chuckles> ชื่อของคุณช่อที่ตั้งให้นะครับ ก็เหตุของผมก็คือผมอ่ะเป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยเชียงใหม่นี่แหละครับ ไปจัดงานกิจกรรมรับน้องรถไฟกิจกรรมของมหาลัยเนาะที่หัวลำโพง แล้วมันมีช่วงหาเสียงก้าวไกลครับ และช่วงนั้นกระแสทำลายป้ายพรรคมันเยอะมาก ผมก็เห็นป้ายพรรคก้าวไกลตกอะครับพี่
อืม อือๆๆ
พี่นุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่นุเห็นป้ายก้าวไกลตก
อืม
เราก็เลยบอกเพื่อน เพื่อนบอกเฮ้ยมึงหยิบป้ายพรรคก้าวไกลขึ้นมาแบบซ่อมป้ายเขาหน่อยแล้วถ่ายลง TikTok อะไรประมาณนี้
เออ
ผมก็ลงคลิปว่าสวัสดีครับผมรังสิมันต์เทียมวันนี้จะมาดูแลป้ายของพรรคก้าวไกล
แล้ว
ที่ขอให้ทุกคนดูแลเป็นอย่างดีอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ยฮะกลายเป็นว่าตื่นเช้ามาเอา3
อืม
ล้านวิว <chuckles>
เฮ้ย
ใช่เป็นปรากฏการณ์ข้ามคืนมาก
ตรงไหนที่เราเหมือนกับรังสิมันต์โรม
ผมก็ยังตอบไม่ได้ว่าผมเหมือนพี่โรมขนาดนั้นเลยเหรอครับอ่ะผมถอดแว่นคนก็บอกว่ามันก็คือพี่โรม
จมูก
อาจจะด้วยความที่แบบเขาโครงหน้าที่คล้ายกันแล้วก็ลักษณะการพูดนะครับอย่างผมเองเป็นคนที่ชอบพี่รังสิมันต์โรมมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาอยู่ธรรมศาสตร์แล้วครับตอนนั้นผมอยู่ประมาณม.ปลายนี่แหละแล้วก็เห็นแกเป็นนักศึกษาน่าจะช่วงม.ต้นแกขึ้นม.ปลายครับแล้วแกสู้เรื่องอำนาจแบบ
อืม
ออกมาทำม็อบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ติดคุกด้วยโหมันยิ่งแบบทัชมากคนนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเรา FC
อืม
โอเค
มานานแล้ว ใช่ๆ
คำถามคำถามถามทั้งคู่นะไหนๆก็เป็น idol เป็นแฟนคลับเขาเนี่ยวันที่เราเจอเขาตัวจริงครั้งแรกเนี่ยเราคิดยังไงเอาถามที่
ครับผม
ช่อเทียมก่อน
อาช่อเทียมก่อนเลย
ช็อกค่ะ ช็อก
ช็อก
คือด้วยความที่เราก็คิดแบบรักการเมืองเนาะพลอยก็ไม่เคยไปเจอคุณช่อมาก่อนก่อนหน้านี้คือ support แบบเขาออกรายการหรือว่าอะไรเงี้ยก็ติดตามประเด็นพูดหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เจอตัวจริงเพราะว่าปกติพลอยจะไม่ค่อยไปไหนแล้วก็จะไม่ได้แบบออกไปร่วมอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่มันมีอยู่ช่วงที่พอหลังที่ก้าวไกลชนะเลือกตั้งแล้วเนี่ยโซบาที่ตึกพรรคอนาคตใหม่อะค่ะมันเปิดให้ทุกคนแบบไปเยี่ยมเยือนไปอะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะ
อือๆๆ
พลอยก็เลยแบบว่าไปใช่ไหมพอไปแล้วเนี่ยก็คลาดกับคุณช่อหลายครั้งคลาดไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าคุณช่อเขาก็จะทำงานข้างบนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ไม่สามารถที่จะแบบเดินไปแล้วไปเจอเขาได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
โอ้โฮ เอ อๆ
พอมันจะมีอยู่วันนึงคือวันนั้นน่ะเหมือนแบบโชคดีมากคือพลอยไปนั่งทำงานที่นั่นแล้วก็แบบ เอ้ยสงสัยไม่เจอแล้วมั้งวันนี้ก็เลยจะกลับก็คือเก็บของแล้วแล้วก็แบบเดินออกไปขึ้นรถแล้วนะแล้วก็มีคนวิ่งมาตามแบบพี่คุณช่อมาแล้วก็แบบว่า พลอยก็แบบว่าวิ่งวิ่งสุดชีวิตกลับไปที่พักใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยด้วยความที่วันนั้นพลอยก็ใส่แค่แบบเสื้อแบบว่าเสื้อฮู้ดสีดำที่มันเป็นหมวกแล้วก็แบบหัวก็เซิงเลยวิ่งเพราะว่าวิ่งไปแล้วเหนื่อยมากแล้วแบบพุ่งเข้าไปตรงที่คุณช่อยืนอยู่
อือๆ
ครั้งแรกที่คุณช่อเห็นหน้าพลอยอ่ะคุณช่อแบบตาเบิกขึ้นนิดนึงพลอยก็แบบเฮ้ยสภาพเรามันแย่มากเลยเหรอหรือแบบวิ่งมาแล้วหัวมันกระเซิงมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วพลอยก็แบบว่า
อืม
รีบรีบแบบมัดผมแบบนี้ให้มันแบบจะได้ไม่กระเซิงแล้วพลอยก็แบบต่อคิวเพราะทุกคนต่อคิวจะถ่ายรูปกับคุณช่ออยู่พลอยก็แบบต่อคิวจนกระทั่งถึงตาพลอยแล้วอ่ะพลอยก็แบบยื่นมือไปเพราะแบบพลอยขอจับมือคุณช่อสักครั้งในชีวิตเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็แบบยื่นมือไปแล้วคุณช่อจับมือพลอยแล้วบอกช่อเทียมใช่ไหมพลอยแบบเฮ้ย
อือ
คุณช่อจำได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้คาดคิดเนาะว่าจะแบบคนที่เราแบบว่า
<laughs>
ชอบมากๆเคารพมากๆเนี่ยเขาจะจำเราได้เพราะว่าเหมือนคุณพ่อแบบคุณช่อเขาแบบติดตามเทรนด์อะไรอยู่แล้วพลอยคิดว่าน่าจะเห็นจาก TikTok หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาพูดกับพลอยว่าเนี่ยคุณช่อเทียมแล้วฉันติดตามเขาอยู่ใน
อืม
TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบว่าใจมันฟูมากกับการที่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ขับเคลื่อนเนาะตัวเล็กๆประชาชนคนหนึ่งที่แบบ
อืม
support เขา support พรรคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจำได้แล้วเขาก็แบบเหมือนให้กำลังใจเราว่าเออเนี่ยเขาติดตามเราอยู่นะอะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้โห
อืม
แทบเป็นลมเลยค่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจเนาะ
ดีใจมาก
คนที่เรารักอะเขาเห็นเราอยู่ในสายตาเนาะก็เข้าใจในค่วามรู้สึกมันแบบมันอิ่มอะแล้วรังสิมันต์เทียมอะจ๊ะ
ใช
ผมเองผมยอมรับยังไม่เคยเจอคุณรังสิมันต์โรมจริงๆเลยครับ
เจอ เฮ้ย
<chuckles>
ใช่
ทำไมยังไม่เคยเจอล่ะ
ใช่ใช่
ผมพยายามเรียกร้องแบบพี่โรมผมขอเจอหน่อยได้ไหม ก็ยังไม่เคยเจอแต่เราอะเคยเจอเป็นเหมือนธนาเทียมนะครับแกไปงาน มันเป็นงาน สุราก้าวหน้าและพี่โรมก็มางานนั้นก็เลยมีการโทรศัพท์หากันก็เป็นคอนเทนต์อีกแล้วว่าเฮ้ยน้องที่เชียงใหม่อะอยากเจอนะ
อืม
พี่คุณโรมแล้วคุณโรมก็บอกเฮ้ยเหมือนว่ะ <chuckles> อุทานขึ้นในระหว่างโทรศัพท์คอกันเนี่ยครับว่าเฮ้ยคุณเหมือนมากสรุปใครตัวจริงคนไหนตัวปลอมกันแน่คือต้องมายืนในสภาซ้ายขวานี่คือแยกกันไม่ออกอะครับอันนี้รังสิมันต์โรมรังสิมันต์เทียมมีกันบ้านไป
อืม
แต่ก็
แสดงว่าเจอกันแค่วิดีโอคอลเท่านั้นเอง
ต้องครับเคยเจอกันทั้งวิดีโอแค่วิดีโอคอลเท่านั้นแต่ถามว่าสมาชิกพรรค พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยตอนที่เจอผมก็คือตกใจเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณช่อเทียมเคยมาคาราวานครับตอนสมัยก้าวไกลที่หลังมหาลัยเชียงใหม่ก็มาคุณพอผมเดินไปปุ๊บสวัสดีครับผมรังสิมันต์เทียมคุณช่อตกใจเฮ้ยคุณนี่เหมือนจริงๆเหมือนมากๆเลย
<chuckles>
ใช่ครับ
<chuckles>
เขายังมีอยากจะเจอคุณโรมมากๆเลยพี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเลย
เพราะฉะนั้น อ้าว เพราะฉะนั้นคุณรังสิมันต์โรมถ้าดูอยู่เนี่ยเห็นใจน้องเขาเถอะนะเขาอุตส่าห์อยากเจอให้เขาเจอเถอะเนาะอย่ามัวแต่ไปตัดไฟ
ครับ
<chuckles>
ตัดเน็ตที่เมโลดีเลย
เดี๋ยวผมไปเปิดไฟเปิดเน็ตให้ครับจะได้แทงหวยกันได้ต่อ <laughs>
เดียว <chuckles>
<laughs> ทีนี้
แทงหวยฮานอยได้ต่อครับ <chuckles>
ทีนี้ทั้งสองทั้งคุณช่อและก็คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเขาก็จะมีประเด็นเนี่ยที่เขาสนใจอยู่ทีนี้เนี่ยเราอยากถามช่อก่อนตอนนี้คุณ ช่อตัวจริงเนี่ยเขาสนใจประเด็นอะไรอยู่ตอนนี้
ถ้าตอนนี้เนี่ยหลักๆคุณช่อพรรณิกาเขาก็จะ พูดในเรื่องประเด็นของ คุณนายกแพทองธารเป็นหลักนะคะ คือเขาจะขับเคลื่อนหลักๆเลยคือ2ประเด็นเวลาที่ออกรายการช่วงนี้นะคะก็จะพูดในเรื่องของ1คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะที่จะพุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรีนะคะคุณแพทองธารแล้วก็ การที่ คุณแพทองธารลุกหนีหรือแม้กระทั่งในเรื่องของที่สำคัญตอนนี้เลยสุดๆเลยอ่ะก็คือเรื่องอุยกูร์ค่ะการที่
อืม
รัฐบาลแพทองธารเนี่ยมีการส่ง ผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์นะคะกลับไปที่จีนนะคะช่วงนี้ก็คือจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เยอะเป็นพิเศษค่ะ
อืมแล้วรังสิมันต์เทียมอะครับ
ครับผมก็ประเด็นโอ้ประเด็นใหญ่เลยครับคุณรังสิมันต์โรมนี่เป็น หัวหน้าคณะกรรมาธิการเนาะเกี่ยวกับ ความมั่นคงแห่งรัฐก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการตัดไฟตัดเน็ตนั่นแหละครับซึ่งประเด็นนี้ถือว่า
โอ้ อืม
เป็นนักปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยก็ว่าได้
อืม
ซึ่งก็พยายามขับเคลื่อนเนาะตั้งแต่ที่เมียวดีหรือว่าตรงบริเวณไหนมันมีจุดของการเป็นมีโอกาสมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์และทำไมบางเหตุการณ์ถึงต้องมีการไฟจากประเทศไทยที่มันอยู่ในไทยแท้ๆเนี่ยทำไมต้องมาอยู่ในพม่า และทำไมต้องส่งไปที่จุดตรงที่มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่เนี่ยทั้งไฟทั้งเน็ตซึ่ง
อืม
ก็เห็นผลงานชัดเจนครับว่าคุณโรมสามารถทำให้รัฐบาลเนี่ยกระตุ้นจนต้องไปตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟพม่าแล้วก็ต้องให้ฝั่งจีนน่ะจีนเองออกมาลุยเองด้วยตัวของเองนะครับตัวของตัวเองเลยในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเจ๋งมาก
แสดงว่าผลงานของคุณโรมเนี่ยยิ่งทำให้เรารักคุณโรมมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับมันเป็นผลงานที่เป็นประจักษ์มันไม่ใช่การแค่พูด
ใช่ไหม
และไม่ได้ทำคุณโรมพูดแล้วก็ทำ แล้วก็ทำอยู่เรื่อยๆจนถ้าพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์พี่คิดถึงใคร ในการช่วยจัดการปัญหาก็ต้องรังสิมันต์โรมเนี่ยใช่ครับ
ก็ต้องรังสิมันต์โรมสิเนาะ ใช่ครับเขาพูดเรื่องจริงๆคุณรังสิมันต์โรมต้องให้เครดิตจริงๆนะเพราะว่าเขาพูดเรื่องนี้มานานแล้วเขาพูดมา
ครับ
ใช่
หลายปีแล้วด้วย
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เกินถูก
ใช่
take action สักทีอะเพิ่งจะมาหนนี้อะที่รัฐบาลจีนเขาส่งกลับมา
เพราะว่าจีนมาจี้ไงคะ
อืมใช่อ้าวนี่เราเป็นแบบ FC แท้ๆเลยอะเอาอย่างงี้พี่จะให้คนละ2นาที
ครับ อา
ศึกซักฟอกรัฐบาลกำลังจะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ ถ้าเราเป็นตัวแทนได้เข้าไปในสภาเราจะซักฟอกนายกอุ๊งอิ๊ง ยังไง เอาใครก่อนดี
อารมณ์ก่อนไหม
เฮ้ยเอาผมก่อนเลยเหรอครับ
เออ เออเริ่มก่อนเลยเออเราจะซักฟอกนายกว่าไงมั่งให้2 นาที
อภิปรายไม่ไว้วางใจของนายกรอบนี้ใช่ไหมครับก็ต้องตั้งคำถามแล้วว่าทำไมการอภิปรายในรอบนี้ถึงต้องอภิปรายไม่ได้อภิปรายทั้งพรรคไม่ได้ไว้วางใจทั้งพรรคแต่กลายเป็นว่าเจาะจงที่ประเด็นของตัว
ครับ
อืม
นายกแพทองธารเอง เนี่ยก็ต้องตั้งคำถามแล้วว่าอย่างที่ประเด็นของพรรคประชาชนตอนนี้ครับตั้งคำถามว่าเฮ้ยตัวนายกเองเนี่ยคุณมีวุฒิภาวะในการเป็นผู้นำพอไหม
อืม
คุณมีการถูกชักใยชักนำโดยใครหรือเปล่าโดยคุณพ่อหรือเปล่าซึ่งการเป็นนายกรัฐมนตรีคุณควรจะมีอำนาจเต็มในการจัดการบริหารบ้านเมืองใช่ไหมครับ นี่แหละคือประเด็นข้อที่1ปัญหาที่ควรจะจัดการเรื่องแรกๆเรื่องที่วาระเร่งด่วนอย่างเช่นวาระ PM 2.5 วาระเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์วาระเรื่อง ค่าครองชีพหรือประกันสังคมแบบเนี้ยครับสิ่งที่ควรจะทำแต่กลับไปว่าคุณไปทำในเรื่องอื่น อันนี้ก็ต้องตั้งคำถามแล้วว่าคุณใช้อำนาจในการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้อย่างชอบธรรมหรือว่าได้อย่างถูกต้องไหม ซึ่งรอใครตัดสินใจแทนหรือเปล่าครับ เนี่ยแหละคือคำถามในเมื่อเป็นนายกทำไมไม่รีบทำคุณมีโอกาสได้เป็นแล้วคนที่อยากเป็นนะเขาไม่ได้เป็นและเขาไม่ได้ทำครับใช่ นี่แหละผมต้องการกลับไปที่นโยบายตอนหาเสียงอะทำได้กี่ข้อนะครับ
อืม
ถ้าพูดในสภานะ
อืม
ศูนย์
<laughs>
เก่งมากนี่ขนาด
มันไม่เห็นเป็นรูปเป็นธรรมไงครับมันไม่เห็นรูปธรรมมันเห็นเป็นแค่น้ำมันไม่ได้เห็นเนื้อครับ
อืม
ผมก็เป็นประชาชนพูดในนามประชาชนคือถ้าผมเห็นผมก็ตอบได้อะนักศึกษาจบใหม่เงินเดือน 25,000 ตอนนี้เงินเดือน 15,000 ครับ ซึ่งกทมด้วยอะไรแบบนี้และไม่ต้องถามต่างจังหวัดเชียงใหม่นี่ 12,000 นี่หายากมากครับผม สุดท้ายเด็กไม่ได้ทำงานอยู่ในจังหวัดของตัวเองต้องไปที่กรุงเทพ นี่แหละคือปัญหาครับ
อืม
อืม
อีกหลายๆเรื่องครับประกันสังคมคุณไอซ์รัชนกเนี่ยถ้าคุณไอซ์ไม่ได้ออกมาแฉเราก็ไม่รู้แล้วประกันสังคมเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเช่นการทำแอป800กว่าล้านเนี่ยครับ
แสดงว่า
อืม
ทำไมไปเห็นอีกบริษัทหนึ่งลงในเว็บไซต์หรืออะไรสักอย่างเป็น300กว่าล้านเฮ้ยมันเห็นส่วนต่างความน่าสงสัยแล้วทำไมการที่คุณไอซ์รัชนกจะขอเอกสารในที่กรรมาธิการศึกษากฎหมายแท้ๆครับ กรรมาธิการอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะติดตามงบประมาณ กับประกันสังคมตอบเป็นการตอบแบบเฮ้ยให้ดีไหมหรือไม่ให้เนี่ยมันเราเป็นประชาชนลองคิดครับอย่างสมมุติเป็นรายการของพี่นุเนาะพี่นุเป็นหน่วยงาน
อืม
อืม
ผมขอเอกสารพี่นุถ้าพี่นุสะดวกใจมีความโปร่งใสก็ให้ได้ แต่ทำไมถึงให้ไม่ได้เนี่ยต้องตั้งคำถามหลายๆเรื่องเลยครับ
อืม
ใช่เนี่ยแหละครับผม
สไตล์เธอเหมือนรังสิมันต์โรมมากๆเลยอะครับ
เอา จริงเหรอครับ <chuckles>
มันคือแบบว่าเขาเรียกก๊อบปี้เกรดเอใช่ไหมเกรด mirror ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> เออเก่งมากนี่
อา ไม่ผมไม่ได้ก๊อบปี้
เหมือน
อันนี้คือ inner จากประชาชนจริงๆครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่า copy character ไงแต่คำพูดของเธอเนี่ยพี่รวบมาจากเธอถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากน้องก็ยังไม่จบนะแต่ว่ามีความคิดความอ่านมันทำให้สะท้อนว่าถ้านักการเมืองแก่ๆที่อยู่ในปัจจุบันนี้ที่เป็นรัฐบาลเนี่ยได้สัก
ใช่
เหมือนน้องอะประเทศเราจะเดินหน้าไปไหนไปถึงไหนแล้วเนาะเอาช่อเทียมช่อเทียมให้โอกาสอภิปรายท่าน
จริง
โอ้
นายกอุ๊งอิ๊งหน่อย
คนนี้ยิ่งสุดยอดครับต้องคนนี้เลย
โอ้โห ก็ไม่ค่อยอยากจะอภิปรายเท่าไหร่นะคะเพราะว่าผลงานของประชาชนของ ทางนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเราก็เห็นเป็นประจักษ์กันดีนะคะคือด้วยความที่พลอยเนี่ยติดตามการทำงานของพรรคประชาชนเนาะก็จะเห็นว่าเขายื่นญัตติในการอภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยประมาณ6เรื่องใหญ่ๆด้วยกันก็คือเรื่องที่1เนี่ยคือไม่มีคุณสมบัติในความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายบริหารด้วยประการทั้งปวงนะคะไม่ว่าจะเป็นขาดภาวะผู้นำขาดวุฒิภาวะขาดความรู้ความสามารถ คือจะเห็นได้เลยว่า เขา ไม่ขับเคลื่อนนโยบายอะไรให้ประชาชนเนี่ยได้ มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตอย่างที่คุณรังสิมันต์เทียมพูดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือน 25,000 ของเด็กจบใหม่ใช่ไหมคะหรืออันนี้เสริมค่าแรง400 บาท ก็ยังแบบว่าขยับเขยื้อนได้แบบน้อยมากหรือแม้กระทั่งเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตที่ไม่ใช่ดิจิตอลมันเป็นแค่เงินหมื่นแจกคนอายุ60แล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอย่างที่เขาตั้งใจแล้วเขาก็มาบอกว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยเรามานับหน้าเริ่มหนึ่งใหม่อีกคุณพระนี่งบประมาณประเทศแต่ว่าคุณกลับเอามาใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายโดยที่ไม่เกิดประสิทธิภาพอะไรอีกนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ อะไรนะประกันสังคมหรือบัตรทอง30 บาทความเป็นจริงเนี่ยคนไทยนะคะมีประกันสุขภาพอยู่3แบบก็คือ1ประกันสังคม2ประกันบัตรทองที่เป็น30 บาทใช่ไหมคะและอันที่3ก็คือเป็นประกันแบบข้าราชการคือ3อันเนี้ย ประกันสังคมห่วยแตกที่สุดเลย แต่ทีนี้เนี่ยพอมีทางคุณไอซ์รักชนกเนี่ยออกมาไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของการเอาเงินไปใช้ผิดทิศผิดทางสวัสดิการของประชาชนที่มันไม่ได้รับอย่างทั่วถึงทั้งนั้นที่ประกันสังคมเนี่ยต้องจ่ายเงินนะคะทุกเดือนถูกบีบบังคับให้จ่ายเงินอย่างเงี้ยคือคนที่ทำงานอย่างพลอยเนี่ยพลอยทำงานเสียประกันสังคมทุกเดือนพลอยต้องถูกหักออกไปแล้ว750
อืม
บาท นึกออกไหมคะมันเป็นความลำบากของประชาชนแต่รัฐบาลเนี่ยกลับกลายเป็นแบบว่าไม่สนใจไม่เขาเรียกอะไรไม่ขยับไม่จี้ไม่ขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือ อย่างเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่บอกว่าโหรัฐบาลที่ไหนจะโง่เอาเงินมาแจกใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นรัฐบาลตัวเองที่เอาเงินมาแจกคนอื่นโดยที่ไม่ก่อให้เกิดแบบประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่สูญเสียทุกอย่างค่ะมันคือประชาชนอย่างเรา แบบในฐานะที่เราเป็นประชาชนเราต้องมาสูดฝุ่น PM 2.5 นายกชอบบอกว่าเฮ้ยสั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว แต่ไม่เคยบอกได้เลยว่าสั่งอะไร ทุกวันนี้เราถ้ามองออกไปข้างนอกนี่ก็คือฝุ่นหนาเหมือนเดิมทุกวันนึกออกไหมคะแล้วการทำงานของนายกรัฐมนตรีเนี่ยผ่านมาอีก1เดือนประชาชนสูด PM 2.5 ทุกวันคืออะไรไม่มีการสั่งอะไรสั่งอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรอะไรอย่างงี้นะคะหรืออันที่2นะคะหัวข้อยติที่2ก็คือจงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหาไม่มีความรับผิดชอบ เวลาตอบเขาถามอะไรตอบไม่ได้เดินหนีล่าสุดที่ต้องมีองครักษ์มาปกป้องในการที่นายกรัฐมนตรีลุกหนีแล้วก็บอกขอโทษนะอย่ามาลุกแบบผู้ใช้คำว่าลุกหนีไม่ได้คุณพระก็ลุกหนีไปจริงๆคุณจะให้คนอื่นเขาพูดว่าอะไรนึกออกไหมคะมันเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีแล้วกระทู้ที่นายกรัฐมนตรีลุกหนีคืออะไรคะ เรื่องพรบภาพยนตร์ที่ตอนแรกบอกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลทำเสร็จแล้วแน่นอนใน100วันแรก ทุกวันนี้เนี่ยนายกเนี่ยออกหน้าตลอดเวลาว่าอุ้ยเก่งในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มากๆเลยเขาขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์จะทำซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยหนึ่งตอนเนี้ยนายกเป็นนายกตั้งแต่ความจริงรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยคุณแพทองธารเขาเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์มาตั้งแต่เริ่มถูกไหมคะเขาถูกแบบชูโรงมาว่าเป็นนายกแบบซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างนี้
ถูก
เขาก็เป็นรัฐบาลมาเกือบ2ปีแล้วนะคะแต่ซอฟต์พาวเวอร์ไม่เกิด แถมซ้ำเดินหนีเรื่องพรบภาพยนตร์อีกต่างหากเนี่ยไม่เรียกว่านายกลุกหนีจะให้เรียกว่าอะไรถูกไหมคะหรือสามไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
จืดหมดเวลาแล้ว
มากเลยค่ะ
เราจะจบรายการให้รังสิมันต์โรมพูดอีก30วิพี่รู้อยากจะพูดเอาพูดตบท้าย
ผมก็อยากจะบอกแล้วกันนะบอกเป็นนามประชาชนแล้วกันคนหน้าเหมือนรังสิมันต์โรมแล้วกันครับ
<laughs>
อภิปรายไม่ไว้วางใจ 24 มีนาเนี่ยขออย่าลุกหนี ขอลองตอบคำถามฝ่ายค้านเนี่ยครับที่ถามมาแต่ละข้อให้ครบให้ผมดูหน่อยให้ประชาชนเห็นหน่อยมันจะได้คะแนนความนิยมสูงขึ้นนะฮะมันจะดูดีมากเลยที่นายกเนี่ยเอ้ยตั้งใจเตรียมเลยฉันโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ฉันจะตอบทุกประเด็นให้ ผมรอเป็นอย่าง ตั้งใจรอแล้วตั้งใจเปิดทีวีดูออนไลน์รอเลยขอตอบคำถามให้ครบและตรงประเด็นด้วยนะครับและ อย่าเอาใครมาตอบแทนนะ คุณเป็นนายก
อ๋อตอบแทนไม่ได้ค่ะ
ใช่ ใช่
ตอบแทนไม่ได้ค่ะ
รอดูผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครตอบแทนฉันเป็นนายก
เพราะว่า ญัตติที่ยื่นเนี่ยคืออภิปรายนายกรัฐมนตรีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะตอบได้ก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นต่อให้มีรัฐมนตรีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้จะมาขอตอบแทนจะมาแบบว่า
ใช่
อยากใช้สิทธิ์พาดพิงหรือใช้สิทธิ์แบบตอบแทนแต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องตอบก็คือนายกรัฐมนตรีค่ะก็คือลุกหนีไม่ได้
ถูกต้องครับ
ยังไงคุณก็ต้องแบบต้องตอบแต่ว่าจะตอบสั้นหรือตอบยาวอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงนะคะ
อา
เราคาดหวัง
อันนี้ต้องลุ้นกันเลย สุดท้ายแล้วกันครับนายก รัฐบาลมีอายุแค่4ปีอายุเริ่มสั้นลงเรื่อยๆครับอยากจะรีบทำอะไรครับโชว์ความแมนตัวเองหน่อยโชว์ความ <tsk> Gen Y Gen Z อะอยากเห็น Gen Y ทำงานครับขอทำให้ Gen Z เห็นหน่อยนะครับ <laughs>
<laughs>
Gen Z รอดูนะ
วันนี้พี่เจนเอ็กขอบคุณน้องน้องทั้งสองคนนะครับที่มาในรายการและพี่บอกว่า
เอา Gen Z รอ ครับผม
พี่รู้สึก ดีใจอะที่แบบว่าเห็นคนที่คนรุ่นใหม่อะแล้วก็มีความคิดอ่านที่เป็นของตัวของตัวเองและที่สำคัญอยู่บนฐานข้อมูลที่ถูกต้องด้วยก็คือว่ารู้ชัดเจนอะแล้วก็รู้ละเอียดแล้วก็รู้อย่างถูกต้องเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากพี่หวังว่าสองคนนี้เนี่ยโอกาสต่อไปอาจจะมีก้าวเข้าสู่เป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นนักการเมืองที่ดีนะเพราะว่ามันมีคือ มันมีคนที่เป็นแบบตัวเหมือนน่ะเขาเรียกอะไรอะเหมือนสภาโจ๊กเนี่ยสภาทอล์กเนี่ยสุดท้ายก็เข้าไปสู่การเมืองแต่ว่ารุ่นเก่ามีคนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะผิดหวังพี่จะผิดหวังนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเราเข้าไปสู่การเมืองจริงๆเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพนะครับ เอาใจช่วยแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างในชีวิตนะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับครับผม
มากครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ จริงๆไม่อยากจะจบรายการอยากให้น้องเขาพูดต่อเนาะแต่ว่าเวลาเราหมดแล้วไว้โอกาสหน้าจะพาเขามีใครนะมีพี่เทียมมีอุ๊งอิ๊งเทียม แล้วก็มีคนอื่นที่เทียมเรามาจะดูกันสิว่าความคิดความอ่านของคนเทียมๆอย่างนี้เนี่ยความคิดเขาเนี่ยจะจริงขนาดไหนวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ